ปั่นเลยเนาะ
งามแต่กาลุงไง
เออ
น้ำก็เยอะเนาะ
ปั่นเลย
อ่า
หญ้าเนาะ
ปั่นนี่ดำได้เลย
หน้าที่เฮายังมันบ่มีน้ำ
น้ำบ่ได้ข้างป่านนี้
คุณน้ำก็ได้เต็มหนึ่งคุณ เอฟ ซี เอ้ยตาสะอ่อนแท้
หน้าหลงหน้า
ดำย่ำใดก็ได้แล้วแม่เนาะว่าแต่กล้าพร้อมนะแม่เนาะ
ใส
เออ
น้ำ
ติ่งลิงเลย
อัน
บ
เนี่ย
นั้นเขาเจ้าสิเฮ็ดหยังเถอะอัน
โอ้บ้านไม่เดครับเขาจะสร้างบ้าน
โอ้แล้วถมเฮ็ด
เห็นตั้งแต่ตัวหอยพุ่นนะเห็น
บ้าน
ใส่ละห้อย
หอดตัวหอยเลย
ไหนหอย บืนมาขนาดนี้เลยบ่
ใส่ละห้อยนี่
ผมก็ มาปล่อยเยอะอยู่แล้ว
ฮะ
ผมมาปล่อยเยอะอยู่แล้ว
น้ำใสไง
เฮ้ยเก็บแม่ห้อยนานะ
ใสมากเลย
หอยหน้าอยู่เสียเดียวนะคือบ่เห็น
เก็บไปต้มแม่มันมี
อ้าว มันซื้อหยังแล้วน่ะน่ะ ลงไปเห็นหยังนะหูจักบ่น่ะน่ะ
บ่
ฮะ ฮะหูจักบ่น่ะ
เอาต้น
บ่กล้านะหูจักบ่
ต้นกระโดนต้นนี้
ฮะ
อืม
ต้นกระโดน
คือไปย่างเสิร์ฟอยู่แท้เนาะนางดาวไฟ
โอ้ย
โอ้เพิ่นสิอั่นปลูกบ้านเนาะ
เอ้ย
หลายขนาดสมุนเอ้า
อ้าวบ้านนี้มันยังลงหลายบ้านนี้พ่อแม่พี่น้องป้องปลายเลยบ้านนี้
ไม่ถ้าเราไม่ออกไปเนี่ยไม่ได้เลย
เออ
เราต้องออกจากนี่ไม่งั้นเขา
ไป
ไปกลับ
ก็รู้อยู่นี่ปะ
ไปไป
โอเคครับ
หูจักกันพากันจะปั้นขาวๆให้นอกบ้านนี่เนาะ
อย่าลืมผลิตภัณฑ์ พีพีสกินนะครับ
หูจักจะปั่นขาวๆเลย
ครีมบูนะครับฉีด
เฮ้ย
นี่
ผลิตภัณฑ์เอ
เว้า
<laughs>
สกินแคร์ครีมเพื่อ
ได้แม่เว้าด้วย
ฮะ
สุขภาพ
เว้าด้วยน่ะอันที่เพิ่นไปย่างอยู่หันหูจักหูจักแต่หยังก่อหู
ฮันละจักแต่ปั่นขาวๆแหละผู้ใดโอ้ย
เจลอาบน้ำ
จักแต่หยังก่อยา
เออจักแต่ปั่นขาวๆยังว่า
เอ้ยน่าหูจักแต่ปั้นขาวๆแหม่
เออ สิจักหยัง
กูน่ะ
ปุ่นปุ่นมันแห้งลงไปไปไป
เพิ่นแหงลงไปลายมานี่โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออพาคนกลับพาคนกลับ
ไปไป
มาเด้อมาเด้อ
สิจักอีหยังเนาะ
ครับ มาลงตะกร้าแล้วครับ
มาเด้อขึ้นมาเด้อ
มันเป็น
สะอ้อนดิน จะจะดำง่ายยังวะ
วังไฟ
ดำง่ายเลยย่าค่อยว่า
เออมันลง
ใส่ท่อไว้ได้เถอะกันนากับเจ้านะ มันใส่ท่อไว้ด้วยอืม
ใส่ท่อพร้อมได้หัน
เขาเขาเฮ็ดไว้อย่างดีเลย
เออ
คือคนเก่านี่เฮ็ดไว้อย่าง
ไหนไหนดูพาคุณ เอฟ ซี ดูท่อก่อนนะคะ
นี่วางท่อ
คันแทนานะคะ วางท่ออย่างดีเลยนะคะ คุณ เอฟ ซี นี่นะคะ โอ้ ท่ออย่างดีเลยนะคะทุกคน
ดำสลับมา
มามามาพากันมาลูก
ใบเท่านี่
เหยียบตะกร้ามา
เท่าใบยังอันนี้ใบส้มเปรี้ยวอ่ะ
แมน
กินได้
ได้ได้
กกอะไรเนี่ย
อืม
กกเนาะไอ้ผักหวาน
อืม ผักหวานแล้วเพิ่นมาปลูกใส่นะ
อืม กินโคกกับแบบนี้เลย ใบส้มเปรี้ยวครับคุณ เอฟ ซี เอ้ย ตำลุงเพชรมาก่อนเนาะ
นี่แม่ แม่ยางไปเบิ่งก็ได้
ไปคนเดียว โอ้ยสะออนมาก จ้าอยู่คนจัด
เออหน้ามันก็อยู่ได้เนาะ
หน้าเลย หน้าให้ใหญ่หน้าเลย
มันเป็น
ให้นามันใหญ่เนาะมันลึกผมเลยผม
แห่
มันแห่อยู่ของแต่ว่ามันเป็นตมเป็นนั่นนะ
โอ้
ดินเหนียว
คุณบ่สุดคุณบ่
คุณแล้วสุดคุณ
รุดเลย
ย่างไปอีกบ่
ไปไปเบิ่ง
ทุกคนเลย
กระสุด สุดมองแดง
ห้วยคือหลายแท้นี่ สมุนหลายขนาดเลย
ๆโคตรเนาะ
อุ้ยสมุนก็ได้หาวน้ำดงดงไหม สมุนย่าพานะคะ
เฮ้ย
เมื่อกี้เนี่ยย่าพาเดินไปดูตะกร้านะคะ ก็สมุนก็ลงลุยตะกร้าเลย
อาบน้ำไปด้วย
เออพอย่าพาขึ้นมาก็สมุนก็ขึ้นมาตามนะคะ ทุกท่าน
ไปไป
โอ้ย
ออกหน้า
ออกหน้าวะสั้น
เออ ยากมากจะใส่วะ
ย่าพาสั่งให้สมุนออกหน้า
มาตุ้มลูกของกันอย่างนี้เลย
โอ้ฮัน
ติดลมด้วยปะออน
เอาเรียนยาเนาะ มันไม่หยา
ดินขาวๆนะคะ คุณ เอฟ ซี แต่ก่อนนะคะ ตั้งแต่ป้าออนยังน้อยๆนะคะ
โอ้คุณย่าพาเดินไวนะ
สมัยป้าออนยังน้อยๆนะคะ เคยกินนะคะ ดินขาวๆมันมีรสส้มๆนะคะ
ลุงเพชรเดินแทบไม่ทันเลยครับ
ทุกคน
โอ้ต้นไม้
ให้หน้าให้หน้าเป็นละให้วะ
บ่ลงมายาย
โอ้ระวังลมเด้อคุณยายเอ้ยตกขี้ตมเด้อ
แกนอยู่
โอ้เกียนอยู่
แขนอยู่
นี่จะต้นดู
ต้นดูหลายเนาะยายเนาะ
คุณแหละสุดคุณแหละพอคุณแหละสุดคุณแหละ
โอ้มีแต่ต้นดู
นี่แหละสุดนี่แหละ
อ๋อ
จะมีอะไรนี่ ไม่น่า
นี่นะครับที่นาลุงพลนะครับ ลุงเพชรก็มาครั้งแรกนะครับคุณ เอฟ ซี มาดู ก็น่าอยู่ครับน่าอยู่ เนาะ มีทุ่งนานะครับทุ่งนานี่ก็เป็นสวนยางนะครับคุณ เอฟ ซี มีแต่ต้นดูนะครับต้นดูเยอะครับ
เออโอ้ย โอ้จะละจะหลอกได้มู กุละใกล้ๆมูกุละ
เออไก่มือมา
ผู้ฟังจองได้แล้ว
ไปกกอกปู่ผ่องก็ รีบกลับบ้านบอกคิดถึงย่า
บ่
ค่ะ
มาละบ่
มาแล้วบ่ค่ะ
เดี๋ยวเย็นนี้มา
อ๋อ
เพราะว่าน้องๆไปโรงเรียนพรุ่งนี้
ค่ะ
โอ้มันกลับมาอยู่เนาะ
วันนี้วันอาทิตย์เนาะ วันนี้วันอาทิตย์พรุ่งนี้ก็เป็นวัน
ไม่บ่เป็นตะล่มวะนี่
น้องนกยุงเป็นยังไงคะบ้างคะป้าออน
ค่ะ น้องนกยุงก็สบายดีค่ะ งานเยอะน้องบอกว่างานเยอะ
อืม
ตอนแรกว่าจะมา ทีนี้งานเยอะ งานงานบัญชีเนาะ
อ๋อจบเกี่ยวกับด้านบัญชีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
เยอะอยู่แล้วถ้าว่า บัญชีนะ
เขาต้องตรวจบัญชีของแต่ละบริษัทเนาะ
ค่ะ
อืม เป็นงานที่ละเอียดเหมือนกันนะคะเพราะว่าเมมีย่าทำบัญชีก็กลับบ้านดึกดื่น
ค่ะ ค่ะอืม
เนาะ
สบายดีผ่านผ่านด้วยดีแล้ว
นึกว่าย่าพามาเลือกล็อก
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
นี่ครับ
เป็นไงบ้างคะลุงลูกสาวเรียนจบแล้ว
โอ้สบายใจเลยครับ
โอ้สบายใจ
อ่า <laughs> หมดหน้าที่แล้ว
หมดได้
<laughs>
มีลูกจักคนครับพี่
สองครับ
มีสองคนบ่
ครับ
อืม
หมดหน้าที่ของลุงเพชรแล้วทีนี้
อืม
สบายใจแล้วเขาก็หาเลี้ยงตัวเองได้แล้ว
ค่ะ
อืม
สวยด้วยนะคุณพ่อ
<laughs>
ห่วงไหมห่วงไหมคะห่วงน้องบ้างไหม
ฮะ ก็เรื่องปกตินะครับเนาะ
อืม
อืม เราก็ได้เราก็หวงอยู่นะครับ <laughs> แต่ทำไงได้เขาก็โตแล้วเขาก็คิดได้ทำอะไรเขาก็ต้องคิดได้เนาะ
อืม
อืม <laughs>
ไป
ลูกสาวสวย
มันเขาเจ้าจะเป็นงามเลยปืนๆเนาะ
เอองามเนาะฝนตกใส่แล้วอู้ฝุ่นน่ะขึ้นมากเป็นเพียงเอิกเลยแม่มาเที่ยวนี่
เขาเจ้าใส่ปุ๋ย เออ
อืม
เออเข้าไปไปอาทิตย์หนึ่งมาบัดนี้เที่ยวนี่สูงแล้วท่วมเอิกแล้ว
ย่าเคยเดินไปข้างหลังไหมคะ ข้างหลังเนี่ยเมย์เคยขี่ไปมันเป็นป่าเห็ด
เฮ้ย
ไปเถอะนึงเนี่ย
ไปถ้าไปข้างหลังอีกตรงนู้น
บอก
ยังไม่ได้เคยไปตรงนั้นน่ะ
เส้นนี่บ่เส้นนี่เหรอ
ไปแต่นี่แหละไปแต่
ตรงเข้าไปเรื่อยๆเลยค่ะลุงเพชรมันจะมีเหมือน
ลึกใช่ไหมป่าลึกใช่ไหม
ลึกไม่มากแต่ก็คือขับไปแล้วประมาณ
นี่เนาะ
สามนาทีก็ถึงถึงแล้วค่ะ
อันเด้ทางเขาเจ้า
อืม
วันนั้นขี่จักรยานไปกับน้องไอเดีย
ทางก็เฮ็ดได้เบิดทุกหม่อง
อ๋อ เป็นป่าเห็ด
เป็นป่าเห็ด
เห็ดออกไหมล่ะนี่
เนี่ยย่าไปย่าไปหาแต่ตรงนี้น่ะนะเนี่ยป่า
เห็นชาวบ้านไปกันเยอะ ตรงนี้
ตรงข้ามนี่บ่ปาออน
เห็ดยูคา
ไม่เห็นชาวบ้านเยอะเลยขี่มอเตอร์ไซค์มาจากตรงนั้นแหละ
อ๋อ
อ๋อ
ไปหาเห็ด
แสดงว่าเขาหาตรงนั้นนะมั้งที่ออกมาขายนะ
ใช่ใช่ หาแบบเต็มตะกร้าเลย
ใช่ค่ะ
โอ้
เพราะว่าเขารู้ที่เห็ดออกแล้วเนาะอย่างเราเนี่ยเพิ่งมาอยู่เราก็ยังไม่รู้เนาะ
อืม
หมู่บ้านเขาอยู่นี่เนาะ
ย่าต้องไปโดน
โอ้ขนลุก
นักล่าเห็ดในตำนาน
หักแล้วหักแล้ว
ย่า
สุดเขตนี่เนาะ
อ๋ออ๋อ
ลุงเพชรจองล็อกไหนคะ
โอ้ ฮะ
หนูนึกว่ามันไปวัดกกอก
ลุงลุงเพชรจองล็อกไหนคะ
อ๋อให้ป้าออนครับลุงเพชรคงไม่ได้มาง่าย
เห็ดออกอยู่บ่ อ๋อ
<laughs> ลุงเพชร
เห็น นกยูงรับปริญญาก็
สอนต้น
ดีใจ
อ๋อ
ดู
แทนด้วยค่ะ
โอ้ ผมนี่
อืม
พูดอะไรไม่ออกนะครับ <laughs> เห็นลูกสาวรับปริญญาก็ดีใจครับดีใจ
อืมสวยด้วย
เพราะเรา เห็นน้องเขาตั้งใจเรียนเนาะ
ตรงไหนล็อกตรงล็อกตรงไหน
พอเขาประสบความสำเร็จผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ดีใจครับลุงเพชรนี่พูดไม่ออกเลยครับ
อืม มีน้ำตาไหลไหมคะมิน
<laughs> ผมก็มีบ้างครับผม <laughs> เพราะว่าเราภูมิใจเพราะว่าลูกเขาทำให้เรา
อันนี้คือว่าให้เยี่ยมก่อน
ยังไงล่ะเราที่ ดังที่เราตั้งใจไว้ เราทำงานหาเงินเพื่อส่งน้องเขาเรียนอะไรประมาณนี้เนาะ
อืม ค่ะ
อืมพอน้องเขาทำได้เราเราก็ภูมิใจครับผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนาะ
ค่ะ
ภูมิใจมากๆเลยครับ
เห็นแล้วก็ดีใจด้วย
ใช่ครับ
สวยด้วย
<chuckles>
<laughs> ไม่ใช่แค่เรียนจบแต่สวยด้วย
ขอบคุณนะครับ <chuckles> น้องก็เป็นคนที่ว่าตั้งใจมากครับเรื่องเรียนเนี่ย
อืม
อืม ทีแรกลุงเพชรก็ว่า ไม่ให้เรียนละ จบแค่มหกหรือว่าปวสก็พอแล้วว่าเนี่ย
อืม
แต่น้องเขาอยากเรียนต่อเขาว่า จะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ทีนี้แม่เขาเลยบอกว่าให้เรียนไปเลยทีเดียวไปเลย อืม
อืม
แม่เขาว่า
ถูกอย่างที่ป้าออนพูดแล้วล่ะค่ะเพราะว่าถ้าออกมาทำงานจะกลับไปเรียนยาก
อ่า ใช่ใช่ อืมคือว่าเขาจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยมันก็นานจบอะไรประมาณนี้
ค่ะใช่
ก็เลยป้าอ่อนก็เลยบอกว่าให้เรียนไปเลยว่าอืม
ให้จบทีเดียวนะ
ครับ ก็น้องก็ทำได้แล้วก็โอเคแล้วดีใจแล้ว <chuckles> ทีนี้เขาก็มีงานมีการทำแล้วก็โอเคครับ
เลี้ยงตัวเองได้แล้วเนาะ
ใช่ครับเลี้ยงตัวเองได้แล้ว ก็ถือว่าน้องเขาก็เก่งพอสมควร
ดีใจกับน้องเพชรป้าออน
ครับขอบคุณครับ